สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้มาดูปุ้มทิ้งร่มนะครับ เป็นการบันทึกย้อนหลังจากการไลฟ์สดที่จบไปแล้วนะครับ มีช็อตปุ้มทิ้งร่มสวยๆก็เลยนำมาให้ชมนะครับ วิดีโอจัดอาจจะมีเสียงสายฝนโปรยปรายนิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยในความไม่สะดวก เราเล่นปุ้มนะครับเขาเล่นสามเรียงมุมคู่นะครับ คู่แข่ง เราขึ้นไปจังหวะนี้เราทิ้งร่มนะครับ สาเหตุที่เราเดินให้กินให้ เดิน 17 ไปให้ 14 กินเนื่องจากว่าพอเรากิน 3 1 2 3 ไปแล้ว ถ้าเราไม่เอาตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้จะเดิน6มา 9ฆ่าฮอตเราได้นะครับ อันนี้คือสาเหตุทำไมเราต้องเดินให้ 17 14 กินอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับโอเคนะครับ บางคนอาจจะสงสัยเนาะ นี่แหละครับ แล้วเขาก็กินไปนะครับ เห็นไหมตรงนี้มันฆ่าเราไม่ได้นะครับฮอตฆ่าฮอต เขาฆ่าฮอตเราไม่ได้ เราก็เลยได้ชัยชนะไปเกมนี้ครับผมคู่แข่งกดยอมแพ้ครับขอบคุณครับ